ดิฉันนางสาวจตุพร คุ้มสุวรรณ
ดิฉันนางสาวชลดา พิทักษ์นอกค่ะ
ดิฉันนางสาวพริตา โคตะ
ดิฉันนางสาวแพรพลอย จันยา
ดิฉันนางสาวนัญชิดา จงวัฒนารักษ์
ดิฉันนางสาวลินดา คุณจันทร์
ผมนาย Thunthawat Nommanus
ผมนายวชิรพัฒน์ เบญกลาง
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่อง ฟู้ดแพนด้า ขอให้ทุกท่านเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ต้องการศึกษาความเป็นมาของบริษัท ฟู้ดแพนด้า ฟู้ดแพนด้า สาขาประเทศไทยเปิดตำนานมามากกว่า 6 ปี เป็นแอปพลิเคชันผู้ช่วยอีกหนึ่งด้านตัวเลือกในวันหยุด ขี้เกียจออกไปไหน ขี้เกียจทำอาหาร ลองสั่งอาหารเดลิเวอรี่จากร้านอาหาร ร้านขนม ผู้นำศูนย์รวมบริการสั่งอาหารออนไลน์ระดับโลก ฉลองครบ 2 ปีในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ขึ้นแท่นเป็นผู้นำตลาดพร้อมส่งมอบเมนูที่มีความหลากหลายมากที่สุด จากพันธมิตรร้านอาหารทั่วประเทศ พร้อมให้ผู้บริโภคสัมผัสประสบการณ์การสั่งอาหารทางออนไลน์ที่รวดเร็วที่สุด ง่ายที่สุด และสะดวกที่สุด ไม่ว่าจะผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือ ฟู้ดแพนด้า เป็นตลาดส่งอาหารผ่านมือถือของบริษัทเดลิเวอรี่ฮีโร่ SE ในเบอร์ลิน และดำเนินธุรกิจใน 50 ประเทศ มีการใช้งานส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บัลแกเรีย และโรมาเนีย มีสำนักงานใหญ่ที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน ธุรกิจสั่งอาหารออนไลน์ชื่อดัง ฟู้ดแพนด้า ได้รีแบรนด์ครั้งใหญ่ด้วยการบอกลาสีส้ม ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของแบรนด์มานาน มาเป็นสีชมพูซึ่งประจำแบรนด์ใหม่เพื่อไปสู่ทิศทางใหม่ การรีแบรนด์ของฟู้ดแพนด้าที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนี ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังบริษัทเดลิเวอรี่ฮีโร่คู่แข่งในตลาดบริการส่งอาหารออนไลน์สัญชาติเดียวกันได้ซื้อกิจการฟู้ดแพนด้าในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2016 และต่อมาได้ทำการเปลี่ยนสีส้มมาเป็นสีชมพูแทน ส่วนสัญลักษณ์แพนด้ายังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ฟู้ดแพนด้า ถือเป็นธุรกิจบริการส่งอาหารเดลิเวอรี่รายแรก ๆ ที่เข้ามาบุกตลาดให้บริการส่งอาหารครบวงจรในประเทศไทย สร้างภาพจำอย่างฉับไวด้วยโลโก้น่ารักรูปหมีแพนด้า บริการสั่งอาหารออนไลน์ที่อยู่ในเครือเดียวกันด้วย ซึ่งจะรีแบรนด์ ฟู้ดแพนด้า ใน 190 เมือง จาก 12 ประเทศที่บริษัทเปิดบริการสั่งอาหารออนไลน์อยู่ รวมถึงสิงคโปร์ ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน และแน่นอนว่ารวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากนั้นฟู้ดแพนด้าจะนำเสนอแอปรูปแบบใหม่ รวมถึงหน้าเว็บไซต์ใหม่ ที่เริ่มเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะเน้นปรับปรุงให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้น จะมีการติดตามออเดอร์และกำหนดเวลาที่ส่งสินค้า การเป็นพาร์ทเนอร์กับร้านอาหาร โดยรับจัดส่งออนไลน์ให้ค่าจัดส่งเริ่มต้น 40 บาท
ต้องการศึกษารูปแบบการจัดการและระบบสารสนเทศของบริษัทฟู้ดแพนด้าว่ามีการจัดการในรูปแบบใด การจัดการและระบบสารสนเทศของบริษัทฟู้ดแพนด้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก และการจัดการสวัสดิการ อัปเดตการเข้าถึงโปรแกรม ดูภาพรวมการใช้จ่ายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และอื่นๆ กับพอร์ทัลบริษัทของฟู้ดแพนด้าที่จะต้องใช้ระบบการจัดการ การที่ต้องดูรูปแบบฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริการทางด้านการส่ง Delivery Concept การจัดการโปรโมชั่นต่างๆ ที่ดึงดูดความสนใจให้กับลูกค้า การกระจายรูปแบบของโปรแกรมของบริษัทในการบริการอย่างทั่วถึงแก่ผู้ที่ได้รับบริการตัวอย่างเช่น แบรนด์ชั้นนำของฟู้ดแพนด้าที่มีนวัตกรรมล้ำสมัยเข้ามาใช้ประโยชน์ โดยฟู้ดแพนด้าได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ แพนสมาร์ท บนแอปพลิเคชัน ซึ่งจะอยู่เป็น Category Shop ให้เราสามารถซื้อของจิปาถะได้เลย โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านไปที่ร้านหรือไปเดินไปที่ร้านโชห่วยปากซอยอีกแล้ว ฟู้ดแพนด้ามีวิธีการจัดการระบบปรับปรุงและเพิ่มศักยภาพตลอดเวลา และคาดหวังว่าจะพัฒนาให้เร็วเท่าที่จะทำได้ในการส่งอาหารให้กับลูกค้าโดยไม่เกิน 30 นาที ส่วนร้านค้าในโปรเจกต์ครัวต่างๆ ที่ใช้เวลาน้อยกว่า 30 นาที แผนธุรกิจของฟู้ดแพนด้าในขณะนี้ เน้นการส่งเดลิเวอรี่ในรัศมีการส่งและการเลือกร้านอาหารมาเป็นพาร์ทเนอร์ที่มีความแน่นอนว่าจะใช้เวลาส่งไม่เกิน 30 นาที ฟู้ดแพนด้าอยากจะตอบสนองภารกิจของเราที่จะต้องส่งเร็ว และอาหารยังเฟรชให้ได้มากที่สุด เป้าหมายสูงสุดของฟู้ดแพนด้าต้องการให้ลูกค้าพบประสบการณ์ที่เชื่อถือได้ และพึงพอใจทุกครั้ง ขณะที่ต้องการวางแผนการจัดส่งของฟู้ดแพนด้าที่พัฒนาและปรับปรุงตลอดเวลา โดยความรวดเร็วในการจัดส่งมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง สำคัญอย่างแรกคือไรเดอร์ ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร ต้องมั่นใจว่ามีเพียงพอในชั่วโมงที่พีคและการฝึกอบรมให้พวกเขารู้จักโลเคชั่น นอกจากนี้ต้องพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้เสถียร
รวมทั้งต้องทำงานใกล้ชิดกับร้านคู่ค้าอย่างแรกคือ ร้านอาหารเมื่อรับออเดอร์ต้องรีบทำเลย ขณะที่คนส่งออเดอร์จากร้านอาหารให้ไรเดอร์ต้องมีประสิทธิภาพทำงานรวดเร็ว เพื่อให้การส่งอาหารที่เร็วขึ้น แม้ว่าจะแค่ 1-2 นาทีก็ตาม ผู้จัดการออฟฟิศ ผู้จัดการสวัสดิการ อัปเดตการเข้าถึงโปรแกรม ดูภาพรวมที่ใช้จ่ายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และอื่นๆ กับพอร์ทัลบริษัทของฟู้ดแพนด้า ฝ่ายการเงิน ประหยัดเวลาและหลีกเลี่ยงความยุ่งยาก ด้วยระบบใบแจ้งหนี้ที่ดียิ่งขึ้นสำหรับทั้งบริษัท ออเดอร์ทั้งหมดจะถูกรวมเป็นสรุปยอดชำระรายเดือน หรือทั้ง2สัปดาห์ พนักงานและลูกค้า สั่งพรีออเดอร์ เตรียมการรับประชุมหรือกิจกรรมล่วงหน้า สั่งอาหารเป็นกลุ่มจากร้านอาหาร คัดสรร และจัดกิจกรรมหรือปาร์ตี้ รับลมร้อนครั้งหน้าได้ในขั้นตอนเดียว
ควบคุมได้ง่ายกว่าจากที่เดียว เราออกแบบพอร์ทัลฟู้ดแพนด้าสำหรับธุรกิจให้ตอบโจทย์ธุรกิจของคุณ ใช้ง่ายทุกขั้นตอนและดูภาพรวมตั้งวงเงินสวัสดิการตามวัน เวลา สถานที่ และบริการ 1. ตั้งวงเงินสวัสดิการตามวัน เวลา สถานที่ และบริการ 2. จัดการพนักงาน พนักงานเข้าใหม่และควบคุมกฎได้ง่ายๆ 3. ระบบใบแจ้งหนี้รายเดือนหรือ 2 สัปดาห์ที่ดียิ่งขึ้น 4. สั่งพรีออเดอร์ล่วงหน้าสูงสุด 14 วัน 5. มีผู้จัดการบัญชีแต่ละบัญชี
ต้องการศึกษาการบูรณาการการใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการของฟู้ดแพนด้าว่ามีบูรณาการการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในรูปแบบใดบ้าง ฟู้ดแพนด้าคือการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนร่วมของธุรกิจต่างๆ เพื่อให้เกิดแรงขับเคลื่อน ทำให้ทุกธุรกิจเติบโตได้อย่างมีศักยภาพ เป็นการสั่งอาหารออนไลน์ฮิตทั่วเมือง ในระบบงานของสายการผลิต ปัจจัยบวกมาจากพฤติกรรมผู้บริโภค ต้องการความสะดวกรวดเร็ว และมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ดำเนินการผ่านสมาร์ทโฟน ตั้งแต่การทำธุรกรรม ไปจนถึงการสั่งอาหาร เพื่อให้เกิดแรงขับเคลื่อน และทำให้ทุกธุรกิจได้มีศักยภาพในแอปพลิเคชัน ฟู้ดแพนด้า สามารถโหลดได้ฟรีค่ะ แพลตฟอร์มชั้นนำต่างๆ ได้แก่ iOS Android และ Windows กว่า 40 ตลาด โดยลูกค้าสามารถเลือกวิธีจ่ายเงินตามความต้องการ ไม่ว่าจะผ่านทางมือถือหรือจ่ายเงินสด เมื่อได้รับอาหารลูกค้าสามารถสั่งเมนูโปรดได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมภาพอาหาร รีวิวร้าน และการให้คะแนน รวมถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษจากร้านอาหารมากมาย แอปพลิเคชันล่าสุดมาพร้อมระบบจ่ายเงินที่รับการพัฒนาให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น มอบความสะดวกสบายและง่ายต่อการสั่งอาหารจากร้านอาหารมากกว่า 30,000 ร้าน และการใช้ระบบออนไลน์เพื่อใช้บริการเดลิเวอรี่ฟู้ด ที่สำคัญคือ การเลือกอาหารผ่านทางระบบออนไลน์ที่จะช่วยทำให้ผู้บริโภคยุคใหม่มีอิสระต่อการเลือกซื้ออาหารจากร้านอาหารต่างๆได้มากขึ้น จากที่เคยเดินเข้าร้านอาหาร เลือกสั่งอาหารที่ชอบได้เพียงหนึ่งอย่างหรือสองอย่าง ต้องเดินออกจากร้านเพื่อไปหาร้านใหม่แล้วซื้ออาหารที่ชื่นชอบต่อไป ทำให้ไม่สะดวกต่อการเดินซื้อ กลายมาเป็นรูปแบบอิสระที่เพียงแค่เลือกผ่านหน้าจอว่าต้องการอาหารแบบไหนจากร้านไหนเลือกสั่งถึงบ้าน เท่านั้นก็จะได้อาหารที่ต้องการแบบครบถ้วน ผู้บริโภครุ่นใหม่จึงเน้นเรื่องความอิสระในการเลือกสรรของตัวเองที่ชื่นชอบเป็นหลัก
ทางการแก้ไขปัญหาคุณธรรมจริยธรรมในการใช้ระบบสารสนเทศของบริษัทฟู้ดแพนด้า ฟู้ดแพนด้า ผู้นำศูนย์รวมบริการสั่งอาหารออนไลน์ระดับโลก ฉลองครบรอบ 2 ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ขึ้นแท่นเป็นผู้นำตลาดพร้อมส่งมอบเมนูที่มีความหลากหลายมากที่สุดจากพันธมิตรร้านอาหารทั่วประเทศ องค์ประกอบสำคัญของจริยธรรม 1. ความเฉลียวฉลาด 2. ความกล้าหาญ 3. ความรู้จักเพียงพอ 4. ความยุติธรรม 5. ความมีสติ
ประโยชน์ของจริยธรรม 1. จริยธรรมก่อให้เกิดความมุ่งมั่นของพนักงานในองค์กร 2. จริยธรรมก่อให้เกิดภาพพจน์ที่ดีต่อองค์กร 3. จริยธรรมก่อให้เกิดความมั่นใจของนักลงทุน 4. จริยธรรมก่อให้เกิดความสงบสุขของสังคม 5. จริยธรรมก่อให้เกิดความเจริญของประเทศชาติ จริยธรรมของฟู้ดแพนด้าต่อคู่แข่งขัน ละเว้นจากการกลั่นแกล้ง ให้ร้ายป้ายสี ข่มขู่หรือกีดกัน ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม ควรให้ความร่วมมือในการแข่งขัน เช่น การให้ข้อมูลความรู้ในด้านต่างๆ จริยธรรมของฟู้ดแพนด้าต่อพนักงาน ให้ค่าจ้างเหมาะสม เอาใจใส่ต่อสวัสดิการและความปลอดภัยในการทำงาน พัฒนาให้ความรู้ เพิ่มความชำนาญ ให้ความเป็นธรรมและโอกาสที่เท่าเทียมกัน ศึกษานิสัยใจคอและความถนัดของพนักงาน เคารพสิทธิส่วนบุคคลของพนักงาน ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา สนับสนุนให้พนักงานเป็นคนดี คุณสมบัติของผู้ประกอบการฟู้ดแพนด้า มีความรับผิดชอบในการทำงาน ไม่ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน มีความมั่นใจในตนเอง มั่นใจในการประเมินผลงานกิจการของตนเอง กระตือรือร้นในการทำงาน มองการณ์ไกล มีความสามารถในการคัดคนเข้าทำงาน มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาและการตัดสินใจ มนุษยสัมพันธ์และบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร มีความชำนาญในงานที่ทำ มีความสามารถในการจัดการและการวางแผน มีจริยธรรมหรือจรรยาบรรณต่อวิชาชีพของตนเอง การดำเนินงานของฟู้ดแพนด้าอย่างมีจริยธรรมที่สำคัญ ไม่เบียดเบียนลูกค้า ได้แก่ ไม่ปลอมปนสินค้า หรือไม่ส่งสินค้าที่มาตรฐานต่ำกว่าที่ได้ตกลงกันไว้ ไม่กักตุนสินค้าเพื่อขึ้นราคา ไม่ค้ากำไรเกินควร เป็นต้น ไม่เบียดเบียนผู้จัดส่งวัตถุดิบ ผู้จัดส่งวัตถุดิบมีชื่อเรียกอีกหลายอย่าง เช่น ซัพพลายเออร์ เวนเดอร์ เป็นต้น การไม่เบียดเบียน ได้แก่ การไม่กดราคาซื้อให้ต่ำลงมากเกินไป การไม่ยืดระยะเวลาชำระหนี้ออกไปมากเกินควร การปิดบังข้อมูลบางอย่าง การไม่ตำหนิวัตถุดิบหรือการไม่สร้างหลักฐานเท็จ เพื่อเรียกร้องให้ผู้จัดส่งวัตถุดิบชดใช้ค่าเสียหาย เป็นต้น ไม่เบียดเบียนพนักงาน ได้แก่ การจ่ายค่าแรงให้อย่างเป็นธรรม ถูกต้องตามกฎหมาย ตรงต่อเวลา การใช้แรงงานอย่างไม่กดขี่ทารุณ การจัดสวัสดิการและสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสม การจัดหาอุปกรณ์ในการทำงานให้ตามสมควรไม่ต้องให้พนักงานไปซื้อหามาเองโดยไม่จำเป็น การไม่เก็บเงินค่าประกันต่างๆจากพนักงานโดยไม่จำเป็น การจ่ายค่าล่วงเวลาให้เมื่อมีการทำงานล่วงเวลาอย่างถูกต้อง เป็นต้น
ไม่เบียดเบียนผู้ถือหุ้น ได้แก่การไม่สร้างหลักฐานเท็จ หรือไม่สร้างข้อมูลให้ผู้ถือหุ้นหลงผิดในการซื้อหุ้นเพิ่มทุน การจ่ายเงินปันผลให้ตามสมควร การไม่ปิดบังข้อมูลที่แท้จริง การไม่เอาส่วนเกินมูลค่าหุ้นไปฝากธนาคารไว้กินดอกเบี้ยเฉยๆ โดยไม่นำไปลงทุนตามที่สัญญา การไม่นำเงินลงทุนไปใช้ผิดประเภท การตั้งใจบริหารบริษัทให้เต็มความสามารถ การไม่ปันหุ้นให้มีราคาสูงเป็นต้น ไม่เบียดเบียนผู้ร่วมงาน ได้แก่ การไม่ปิดบังข้อมูลที่ผู้ร่วมงานหรือบริษัทร่วมทุนควรจะได้รับรู้ การบริหารงานอย่างซื่อตรงไปตรงมา การไม่ทุจริตคอร์รัปชัน การไม่เอาเปรียบกินแรงผู้ร่วมงานเป็นต้น ไม่เบียดเบียนผู้ให้กู้ยืม ได้แก่ การไม่นำเงินที่กู้ยืมไปใช้ผิดข้อตกลง การไม่ยืดระยะเวลาชำระหนี้โดยไม่มีเหตุอันควร การไม่สร้างหลักฐานเท็จเพื่อหลอกลวงให้ผู้กู้ยืมเป็นต้น ไม่เบียดเบียนคู่แข่ง ได้แก่ การไม่ปล่อยข่าวลือหรือไม่สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จทำให้คู่แข่งเสียหาย การไม่ปลอมสินค้าคู่แข่ง การไม่ติดสินบนเพื่อแย่งลูกค้าจากคู่แข่ง การปฏิบัติตามข้อตกลงหรือพันธะผูกพันอย่างเคร่งครัด การไม่นอกลู่นอกทาง หรือปฏิบัตินอกกติกาเป็นต้น
กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ